นั่นก็คืองานสมโภชเจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทับทิมประจำปี 2563 ที่อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ตอนนี้ท่านนายอำเภออยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีท่านนายอำเภอบุญเหลือบารมีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะการ
ขออนุญาตนะครับผมประกรณ์ด่านศรีทองนะครับเป็นรองประธานหอการค้า
อ๋อค่ะ
จังหวัดพิษณุโลกครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นประธานศาลเจ้าแม่ทับทิมเจ้าแม่ทองคำครับ
ครับผม
ค่ะ การจัดงานในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน
อำเภอวังทองนะครับ เผอิญท่านนายอำเภอติดประชุมใหญ่ครับเลยให้ผมมาสัมภาษณ์แทนครับ
ค่ะ การจัดงานในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
การจัดงานในปีนี้เริ่มวันที่ 25 พฤศจิกายนถึง 3 ธันวาคมครับ ก็ 9 วัน 9 คืนนะครับแต่ว่าเราเริ่มมีพิธีแห่เจ้าวันที่ 30 ที่ผ่านมาครับ ในงานก็จะมีขบวนเองกอลูกหลานเจ้าแม่แล้วก็ ขบวนเทพเจ้านะครับมีลำพัดจีนจากเยาวชนในพื้นที่ครับ มีความร่วมมือของชุมชนวัดแล้วก็โรงเรียนแล้วก็เทศบาล อำเภอ ตำรวจ ทุกภาคส่วนภาครัฐและเอกชนร่วมกันทำงานครับผม
ครับผมกิจกรรมมีอะไรบ้างครับที่เด่นๆครับท่าน
กิจกรรมเด่นๆเราอำเภอเรามีการฝึกซ้อมเยาวชนคือเองกอครับเป็นองค์ประกอบของขบวนนะครับแล้วปีนี้ก็มีสิงโตดอกเหมยเพิ่มขึ้นนะครับจริงๆแล้วศาลเจ้าของเราก็เหมือนศาลเจ้าทั่วๆไปนะครับเพียงแต่ว่าเรามีการฝึกซ้อมให้เยาวชนได้มาใกล้ชิดกับศาลเจ้า นะครับมีการช่วยเหลือสังคม มีการฝึกทำงานเป็นหมู่คณะออกกำลังกายความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ นะครับที่จะได้ผลจากตรงนี้ก็คือความร่วมมือของการทำงานระหว่างภาครัฐและเอกชนนะครับ
ครับผมท่านครับอยากให้ท่านขยายความเรื่องของคณะเองกอร์ครับ
คณะเองกอก็คือ เป็นในตำนานเป็นนักรบจากเขาเหลียงซานครับประมาณ108ชีวิตนะครับมีเรื่องเล่าว่าเป็นเหมือนกองโจรที่ไปปล้นทรัพย์พวก เศรษฐีเอามาช่วยชาวบ้านนะครับมันเป็นตำนานสมัยก่อนของโบราณนะครับ แล้วต้นตำแบบต้นตำรับของเรามาจากชุมแสงนะครับ เราได้มีการ เรียนรู้มาจากอำเภอชุมแสงแล้วมาปรับปรุงให้ไปให้ตรงกับ บริบทของอำเภอวังทองของเราครับ
ครับ
แล้วกิจกรรมนะคะจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคมนะคะ ทุกวันนักท่อง
ถึงวันที่ 3 ธันวาคมครับ
ค่ะ นักท่องเที่ยวจะได้พบกับอะไรบ้างคะท่านนอกจากขบวนที่สวยงามแบบนี้แล้ว
นักท่องเที่ยวได้ไหว้สักการะเจ้าแม่ทองคำเจ้าทับทิมครับซึ่งเป็นที่นับถือของอำเภอวังทองเรานะครับมา100 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ได้ดูอุปรากรจีนนะครับได้ย้อนยุคในสมัยก่อน พบกับร้านค้าแล้วก็ สินค้าต่างๆนะครับ มีสวนสนุกแล้วก็มีดนตรีให้ฟังวันนี้มีการประมูลของมงคลครับ
สถานที่การจัดงานบริเวณตลาดเก่าร้อยปีวังทองไหมคะท่าน
หน้าอำเภอวังทองครับผม
อ๋อ
เราเริ่มขบวนที่วันนั้นทางสวทพิษณุโลกได้ให้เกียรติมาไลฟ์สดแล้วก็มาร่วมถ่ายภาพนะครับ
สามารถ
เราเริ่มจากศาลเจ้าริมน้ำครับ แล้วก็แห่รอบตลาดครับ
อ
มาสิ้นืสุดที่หน้าที่ว่าการอำเภอวังทองนะครับ
ม
มีศาลเจ้าจำลองอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับผมสุดท้ายครับให้ท่านเชิญชวนคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวครับ
ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่บริเวณใกล้เคียงอำเภอวังทอง หรือว่าในจังหวัดพิษณุโลกครับ ได้มาดูงานศาลเจ้า ครับ ซึ่งก็มีความแปลกออกไปหน่อยหนึ่งนะครับ มีการพัฒนาปรับปรุง มีการปรับประยุกต์ไปตามรูปสมัยนะครับ แต่เรายังคงรักษาอุปรากรจีนนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของศาลเจ้านะครับ มาร่วมสักการะเจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทับทิมนะครับ ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วก็สำหรับศาลเจ้าของเรา งาน ศาลเจ้าเราได้บรรจุในแผนพัฒนาของจังหวัดเรียบร้อยเป็นงานประจำปีนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ปีนี้อาจจะมีสิงโตตอนในงานประมูลวันนี้นะครับ จะมีการโชว์สิงโต ดอกไม้เล็กๆครับ
ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณประกรณ์ค่ะประธานหอการค้าจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ขอบพระคุณค่
ครับผม
ขอบพระคุณ
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ก็เชิญชวนไปร่วมงานนะคุณผู้ชมค่ะจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคมนะคะ ที่บริเวณตลาดเก่าร้อยปีอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
คือ หน้าที่ว่าการอำเภอวังทองเลย
ใช่
นะฮะหาไม่ยากนะฮะใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวนะฮะไปดูเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นจุดเด่นเลยก็คือคณะเองกอร์เนี่ยนะฮะที่แต่ก่อนเป็นเหมือนขุนโจรใช่ไหมนะแล้วก็ปล้น
ขบวน ใช่ค่ะ ใช่ ปล้นสะดม
คนรวยมาช่วยคนจน
คนจนเหมือนโรบินฮูดถ้าเป็นฝั่งฝรั่งนะจะเป็นโรบินฮูด
น่าสนใจยังมี
ฝั่งคนไทยมีไหมคะคุณ
ครับ
ยังไม่มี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 
<laughs> นี่ ยังไม่มีฮะ
ยังไม่มี
นะฮะนี่แหละฮะคณะเองกอร์นะฮะก็ไปสัมผัสได้นะฮะที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับ
สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของการติดตามรับชมรับฟังรายการแล้วขอบคุณผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมด้วยค่ะวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ